สวัสดีครับพี่ๆยุคสมัยนี้นะครับเราเนี่ยจะต้องระวังเงินในกระเป๋าเราเนี่ยเอาไว้อย่างดีเลยนะครับเพราะว่าขโมยขโจรเนี่ยเยอะจริงๆครับและไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่านึกถึงภาพโจรเนี่ยเราอาจจะนึกถึงภาพแบบคนฉกชิงวิ่งราวหรือว่าเวลาเราเดินอยู่เนี่ยมีคนมากระชากกระเป๋าหรือกระชากสร้อยคอทองคำเราไปใช่ไหมครับเราอาจจะมีภาพจำว่าเออเนี่ยโจรมันต้องเป็นอย่างนั้นแต่สมัยเนี้ยไม่ใช่นะครับโจรเนี่ยมันฉลาดขึ้นเยอะครับมันใช้เทคโนโลยีในการหลอกเราเนี่ยได้เยอะเลยครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแฉหนึ่งในกลโกงเลยครับที่เราเนี่ยอาจจะตกเป็นเหยื่อได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่น Facebook บ่อยๆนะครับโจรเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีแล้วครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไถฟีด Facebook นะครับแล้วไปเห็นนะครับว่าเนี่ยมี ทองเนี่ยราคาหลุดจำนำอยู่แค่ สองหมื่น บาทเองมีใครสนใจมั้งไหมซึ่งทองตอนนี้ราคามันเกินกว่านั้นไปมากๆใช่ไหมครับแน่นอนคนสนใจไปเยอะใช่ไหมครับหรือว่าเราถ่ายไปเจอแบบทุเรียนลูกใหญ่ๆลูกโตๆลูกละหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีและในรูปนี้คือแบบโหอันใหญ่มากเลยถ้าเกิดว่าเห็นอะไรประมาณนี้นะครับที่มันถูกผิดปกติหรือว่าดีผิดปกติอันเนี้ยจำไว้เลยครับว่ามีความเสี่ยงสูงมากนะครับที่อาจจะเป็นมิจฉาชีพหรือบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะจัดโปรโมชั่นก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวผมอธิบายครับว่าเรามีหลักการในการดูยังไงนะครับ ข้อแรกเลยนะครับสิ่งที่อยากอธิบายก่อนเลยก็คือมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มันฉลาดครับ มันหลอกเราผ่านทาง Facebook นะครับแล้วมันทำยังไงอันดับแรกเลยครับมันไม่ได้ทำอะไรเลยครับมันแค่เข้าไปในอินเทอร์เน็ตสมมุติว่าจะหลอกเราเกี่ยวกับเรื่องของทองคำเนาะทองหลุดจำนำ สองหมื่น บาทมีใครสนใจไหมมันก็แค่ไปเอารูปของทองร้านดังๆนะครับเดี๋ยวนี้หารูปในออนไลน์เนี่ยง่ายนิดเดียวครับแล้วก็เอามาแปะในเพจ แล้วก็โพสต์หา และที่สำคัญนะครับมันไม่ได้หยุดแค่เท่านั้นครับมันฉลาดกว่านั้นครับมันอาศัยหน้าม้า มาคอมเมนต์ได้ของแล้วขอบคุณมากเลยโชคดีมากเลยนะได้ซื้อทองร้านนี้ราคาแค่ สองหมื่น บาทเองเพิ่งเอาไปขายเนี่ยเป็น สี่หมื่น บาทได้กำไรมันต้องฝึก สองหมื่น บาทเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งพวกนั้นนะครับเป็นพวกเดียวกันหน้าม้าทั้งนั้นครับใช่ครับเดี๋ยวนี้โจรมันฉลาดครับมันรู้ว่าเราเนี่ยจะอ่านคอมเมนต์มันรู้ว่าเราเนี่ยจะมีการตรวจสอบเบื้องต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยวางแผนมาครับ แล้วเราเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้เพจเพจเนี้ยเพราะเอาจริงๆนะครับบางเพจมันก็ทำโปรโมชั่นของถูกจริงแหละ เป็นตัวที่สองครับข้อที่สองวิธีสังเกตแบบง่ายๆเลยนะครับให้ดูที่ยอดไลค์เพจครับว่ายอดไลค์เนี่ยมันเยอะหรือเปล่าถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับเป็นเพจที่แบบดังมากๆเอาร้านทองแบบชื่อดังมากๆเลยแต่เพจที่แบบทำขายอยู่เนี่ยที่แบบขึ้นมาหน้าฟีดแล้วเนี่ย มีคนไลค์สองร้อยแน่นอนครับเพจปลอมถ้าเกิดเป็นเพจจริงๆเนี่ยคนต้องไลค์แบบหลักแสนหลักล้านใช่ไหมครับหมายถึงกดไลค์เพจนะครับพี่ๆบางคนอาจจะแบบน้องเก่ง ตรงๆเลยนะน้องเก่งป้าก็ดูไม่เป็นหรอกมันกดไลค์กดเลยมันดูตรงไหนแล้วไลค์เยอะไลค์น้อยอ่ะถ้าเกิดว่าเราดูไม่เป็นจริงๆนะครับผมแนะนำเลยครับก็ ไถดูเรื่อยๆครับไถดูเยอะๆครับว่าแบบ ไอ้ปุ่มไลค์ของรูปนั้นหรือว่าข้อความนั้นน่ะมีคนมากดเยอะไหมซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นร้านดังๆเป็นเพจดังๆจริงๆครับเขาต้องทำมานานแล้วใช่ไหมเขาต้องมีคนแบบลูกเพจนะครับคอยไปกดไลค์คอยไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามันเยอะบางรูปน้อยบางรูปให้เราตั้งข้อสังเกตไว้เลยครับอันเนี้ยเพจปลอมหรือเปล่านะครับเงินทองเราหามายากครับเสียเวลาตรวจสอบนิดนึงก่อนที่จะโอนนะครับไม่งั้นแทนที่เราจะประหยัดเงินกลายเป็นว่าเราเนี่ยเสียเงินฟรีด้วยซ้ำไปนะครับ แต่นะครับถ้าเกิดว่า เราตรวจเช็คแล้วล่ะเราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะลังเล ใช้คำว่าลังเลแล้วกันนะครับเพราะสมัยนี้คือไม่ใช่เฉพาะคนผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่โดนเด็กวัยรุ่นน่ะก็โดนนะครับของผมเนี่ยก็ อาจจะยังไม่โดนนะครับอันนี้ผมเล่าประสบการณ์เนาะก็ผมไปเที่ยวนะครับเข้าใจว่าเที่ยวเนี่ยมันต้องจองรีสอร์ทจองโรงแรมใช่ไหมครับส่วนใหญ่ผมก็แบบทักไปทาง Facebook นี่แหละเออมันก็มีแบบ อ่ารีสอร์ทนี้หรือว่าห้องนอนนี้อะไรราคาดีๆเนี่ยเยอะเลยใช่ไหมครับเราเนี่ยก็อยากจองตรงกับเขาแหละไม่อยากผ่านแบบ ในหน้าคนกลางเพราะมันรู้สึกว่ามันเสียค่าหัวคิวฟรีใช่ไหมครับหลายๆครั้งพวกแบบ อย่างประสบการณ์ผมนะโรงแรมหรือว่าบังกะโลหรือว่าที่พักอะไรที่มันเพิ่งเปิดมาใหม่เนี้ยคนไลค์เพจก็ไม่ค่อยเยอะเออหรือว่าเพจก็ไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือมากรีวิวก็น้อยเลยประมาณเนี้ยแต่ว่าเราเนี่ยอยากไปจริงๆทำยังไงเพราะเราก็ลังเลนะว่าแบบมันของจริงหรือของปลอมเนี่ยแต่อยากได้นะของถูกเนี่ยทำยังไงใช่ไหมครับก็เป็นวิธีที่สามครับง่ายๆเลยครับ วิดีโอคอลเลยครับ ถ้าเกิดเป็นมิจฉาชีพจะไม่ให้เราวิดีโอคอล หรือถ้าเกิดว่ามิจฉาชีพมันแบบไฮเทคมากๆยอมให้เราวิดีโอคอลแต่มันจะไม่ยอมให้ดูสินค้าอย่างของผมอะครับตอนนั้นผมไปจองแบบเป็นโรงแรมเป็นห้องพักกันเนาะผมก็วิดีโอคอลไปสรุปว่ารับสายวิดีโอคอลได้แต่ผมบอกว่าเออเนี่ยยังไงขอดูตัวอย่างห้องพักหน่อยครับเป็นห้องที่ว่างอยู่ก็ได้ว่าห้องสวยหรือเปล่าผมก็แบบ เหมือนอยากจะเห็นของก่อนว่ามันมีของจริงนะเพราะบางทีวิดีโอคอลมันก็แบบเดี๋ยวนี้ เอ ไอ อ่ะเยอะมากเลยครับปลอมหน้าคนปลอมอะไรได้แบบจริงจังใช่ไหมครับก็เลย ก็เลยแบบว่าดูสินค้าเนี่ยน่าจะดีที่สุดผมก็เลยแบบเอ้ยงั้นขอดูห้องหน่อยครับสรุปไม่ยอมให้ดูห้อง ก็ชัวร์เลยครับว่ามิจฉาชีพครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากได้ของจริงๆแล้วเราไม่แน่ใจว่าไอ้ Facebook อันเนี้ยไอ้เพจอันเนี้ยมันเป็นมิจฉาชีพหรือมันเป็นของจริงขอเขาวิดีโอคอลเพื่อดูของนะครับไม่ใช่ดูหน้านะครับถ้าเกิดดูหน้าอย่างที่แบบพี่ๆเห็นตามข่าวอะครับ เอ ไอ ปลอมเป็นตำรวจปลอมมิจฉาชีพวิดีโอคอลมาหาเราให้เราโอนเงินอันนั้นน่ะทำง่ายครับแต่ปลอมสินค้าเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ทำนะครับเพราะมันขึ้นอยู่กับสินค้าที่เราซื้อเนาะบางครั้งเราจะซื้อทองก็ต้องโชว์ทองด้วยนะโชว์ทองไม่พอนะต้องโชว์ร้านด้วยนะว่าคุณอยู่ในร้านจริงๆอย่างเงี้ยครับเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจเราครับเงินทองหายากครับอยากจะเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งครับว่ามัน อย่าไปเสียให้กับพวกโจรแบบง่ายๆเลยครับตรวจสอบสักนิดนึงก่อนที่เราจะจ่ายเงินเนี่ยน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดให้เราเนี่ยได้ของถูกแล้วก็ปลอดภัยจากผู้มิจฉาชีพด้วยครับ ก็สรุปนะครับพี่ๆ ของดีราคาถูกในโลกออนไลน์ครับ มันมักจะมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ครับ ถามว่ามีไหม ผมว่ามี แต่ว่ามันไม่ได้มีแบบน่าตกใจ ยกตัวอย่างนะทองราคา แปดหมื่น เอามาขายหมื่นหนึ่งอ่ะปลอมแน่นอน ไม่ต้องเช็คครับ เพราะมันดีเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าทอง แปดหมื่น มาขายที่ราคา เจ็ดหมื่น หรือ เจ็ดหมื่นห้าพัน อ่ะเขาอาจจะร้อนเงินหรืออะไรก็ว่าไป อันเนี้ยเราอาจจะต้องเช็คตามวิธีการที่ผมแจ้งมานะครับเราหาเงินมายากครับ อย่าเสียไปง่ายๆเลยครับ ตรวจสอบนิดนึง ใช้เวลาแค่ประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีเองครับ ไม่ไม่นานครับพี่ๆ แล้วสุดท้ายนี้นะครับ ผมค่อนข้างเข้าใจนะครับว่าคนที่ไถฟีด Facebook หรือว่าเล่น Facebook เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีอายุนิดนึงครับ ส่วนใหญ่เขาจะเล่น Facebook เนาะ และหลายๆครั้งเลยครับ ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ อย่าว่าแต่คนสูงอายุเลยครับ ตัวผมเองหรือว่าคนหนุ่มสาวเนี่ยก็ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ โดยการขายของผ่าน Facebook เนี่ยเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยช่วยให้เขาเนี่ยไม่เสียเงินกับตรงนี้ได้นะผมว่าน่าจะเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งนะครับ อยากจะรบกวนพี่ๆนะครับ ช่วยกันแชร์คลิปนี้นะครับ ไปให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ เพื่อนๆของเราเนี่ยจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ จะได้เอาเงินตรงนั้นน่ะมาซื้อของที่ตัวเองอยากได้นะครับ แล้วก็เอาเงินมาซื้อความสุขในชีวิตเนี่ยน่าจะดีกว่าเอาเงินไปเสียให้มิจฉาชีพแบบสูญเปล่านะครับ เสียทั้งเงินเจ็บทั้งใจของก็ไม่ได้ครับ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะครับได้ทำการแชร์คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ว่าสาธุหรือว่าสะพานบุญก็ได้นะครับ ช่วยคนอื่นให้เขาเซฟเงินไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้บุญนะครับพี่ๆ ก็ในคลิปนี้จะประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆ สวัสดีครับ